อ่านี่หมีจะมาบอกนะครับ ช่องทางการเติมเงินนะครับสำหรับ Elastic Shop นะครับ เพื่อนๆ add ไปได้เลยครับที่ Facebook เห็นไหมครับ Elastic Shop ที่มีวงสีแดงไว้นะครับ แล้วก็ ไลน์ Elastic Shop นะครับ ตรงหน้า E จะมีตัว at ด้วยนะครับ ปลอดภัยแน่นอน หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ใบใบมีใบรับรองทะเบียนการค้าด้วยนะครับ แล้วก็เปิดมาเนี่ย อยู่ แปด ปีรับประกันนะครับว่าเพื่อนๆทุกคนเติมปลอดภัยแน่นอน แล้วก็จะมีในส่วนแทบทุกเกมจะมีการเติม ยู ไอ ดี ด้วยนะครับ แล้วก็มีในส่วน ไอ ดี กับ pass แต่ว่าส่วนใหญ่จะมี ยู ไอ ดี เพื่อนๆสามารถเติมและปลอดภัยแน่นอน หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ แน่นอนนะครับ ฮะสวัสดีครับมี Luckybear นะครับวันนี้เราอยู่กันใน Ragnarok Origin นะครับวันนี้จะมาพูดถึงกิจกรรมแล้วก็โอดีนครับนะครับ รอบอะไรนะ แปดทีมเอ้ยสิบหกทีมสุดท้ายดิใช่ปะ อ๋อแปด แปดทีมโอเค อ่ะเดี๋ยวขอพูดถึงกิจกรรมก่อนเลยนะครับ กิจกรรมเนี่ยเราสามารถที่จะซื้อเอาเพชรฟ้าซื้อได้ร้อยอันเลยนะครับ นี่เห็นนะ ซึ่งหมีก็ได้ซื้อไปแล้ว นี่เห็นไหมครับ Circuit Key ซื้อได้ทั้งหมดร้อยอันนะครับอ่ะเดี๋ยวมีขออนุญาตเปิดให้ดู คือมีจะบอกว่ากิจกรรมตอนนี้คุ้มมากครับ เพื่อนๆ ถ้าเกิดเออมีงบประมาณ หรือมีเงินตอนนี้กดเปิดรัวๆไปเลยครับ กิจกรรมนี้ของไม่มีหมดนะ เห็นปะ ในส่วนของรางวัลที่คุ้มๆเนี่ย เดี๋ยวมีเปิดให้ดูครับ อันแรกเนี่ยเห็นไหมมันจะได้เป็นเจ้าแมวเนี่ยสิบเปอร์เซ็นต์ของสุ่มสมบัติเห็นไหมถ้าเกิดสมมติมันตอนนี้เต็มสิบห้าล้านใช่ไหมเดี๋ยวมันมีนับกว่านะพันหมื่นแสนล้านโอเคสิบห้าล้านถ้าเกิดเพื่อนๆเปิดได้สิบเปอร์เซ็นต์ของสิบห้าล้านก็คือเพื่อนๆจะได้หนึ่งหมื่นห้าพันแมวฟรีๆเลย ต่อไปกล่องที่สองกล่องที่สองได้อยู่ ห้าเปอร์เซ็นต์ก็เท่าไหร่นะ ครึ่งหนึ่งอะ เจ็ดพันห้า มีนับถูกป่าวว่าสิบห้าล้านก็ได้ล้านห้าเอ้ยไม่ใช่หนึ่งล้านห้าเออโหได้ล้านห้าเออถูกแล้ว ต่อไปกล่องที่สอง ห้าเปอร์เซ็นต์ของสิบห้าล้านก็คือเจ็ดแสนห้านะครับบูสบายเลยอะ อ่ะต่อไปก็คือรางวัลที่สาม ศูนย์จุดห้าเนี่ยจะได้แค่จะได้ประมาณ เจ็ดพันห้าร้อย แมว เพราะฉะนั้นเพื่อนๆเปิดไปเลยครับยังไงก็คุ้มนะ รู้สึกของรางวัลมันจะล็อกเต็มที่อยู่แค่สิบห้าล้านหรือเปล่านะ เพราะว่าถ้าเกิดมันขึ้นเยอะกว่านี้นะเอ้ย ไม่เพิ่มว่ะ มันล็อกแค่สิบห้าล้านหรอ โอเค เพราะนั้นของรางวัลสามรางวัลเนี่ยแมวจะได้ตามหมีที่หมีบอกนะครับ แล้วก็เรามาดูในส่วนของรางวัลอื่นมีอะไรบ้าง จะมีสัตว์ขี่ครับที่บวกโคตรเยอะ สวยด้วย บวก P P damage สองจุดห้า M damage สองจุดห้า แล้วก็ พี วี เอส เห็นปะ damage บอส แปดเปอร์เซ็นต์ซึ่งเอาไว้ใส่ตีบอสได้เลยครับ damage น่าจะดีที่สุดแล้วแหละในบรรดาหลัง เอ้ย ในบรรดาสัตว์ขี่นะครับ แล้วก็จะมีในส่วน Baphomet Refinement นะครับ ก็แน่นอนว่าของตีบวก ตีบวก ยี่สิบ ทั้งตัวสบายๆเลย ถ้ารู้กิจกรรมนี้นะ แล้วก็แน่นอนครับเฟืองแดง โห มีจะบอกว่าเปิดเฟืองแดง เห็น เห็นคนในกิลเขาบอกนะ ได้เฟืองแดงขึ้นรัวๆเลย แล้วก็มีในส่วนเฟืองบัตรซิปพิซซิ่งนะ ขณะทำ damage จาก skill จะเพิ่ม damage ด้วย โอเคเขาบอกว่าดีอะ แต่ว่าหมีไม่มีเลย ยังไม่ได้ทดลองนะครับ แล้วก็นอกจากว่าเพื่อนๆยังสามารถที่จะเอาเหรียญแลกของรางวัลได้ด้วยนะครับ มีหลายอย่างให้แลก อ่ะ ของรางวัลก็ประมาณนี้ครับ ส่วนใหญ่ที่สุลต่านเขาเปิดเนี่ย เอา เอาแบบตรงๆเลยนะ เขาเปิดเอาแมวเนี่ยรางวัลหนึ่งรางวัลสองรางวัลสามครับ สมมติลงทุนไปหมื่นหนึ่งได้ ได้ของกลับมาใช่ไหม เป็นกล่องแมวเปิดมาก็ได้ทุน เห็นมี มี มีเห็นสุลต่านเขาบอกบอกว่าเปิดไปเนี่ย มีแต่ได้กับได้ อาจจะถ้าเกิดเพื่อนๆซวยไม่ลงแมวหนึ่ง สอง สามเนี่ย ก็อาจจะได้รูน ได้รูนแดงโคตรเยอะ ยังไงยังไงก็อันนี้พูดถึงนะ ถ้าเกิดคนมีงบก็ควรลงทุนครับ มันค่อนข้างดีมากนะสำหรับกิจการมี ถ้าเกิดมันดีหมีก็บอกว่าดี ถ้าไม่ดีก็บอกไม่ดีนะครับ อ่ะเดี๋ยวมีขออนุญาตสุ่มไปเลยแล้วกันทีละห้าทีละห้าไปเลยแล้วกัน เดี๋ยวลองดูนะว่าหมีได้เท่าไหร่นะครับ โอ้โหสำหรับดวงเกลือๆอย่างนี้เห็นไหมได้รูนเนี่ยเฟืองแดงแบบออกแบบ easy โบมากอะ drop แบบหลุนๆเลย
Hiding in a space so lost in our destiny.
แล้วก็ของรางวัลอย่างอื่นเนี่ยมันก็จะช่วยทำให้เราเติบโตเก่งขึ้นด้วยนะครับ คือแต่ละอย่างตีบวก เออ ของอ่ะเนี่ย เนี่ยเรา เราสามารถสะสม Super Paint คูปองเนี่ยไปเปิดตัว S ตัวใหม่ก็ได้เห็นไหม
I've seen people
เดี๋ยวอนาคตจะมีตัว S มาใหม่เยอะนะครับ มาอีกเยอะมาก เนี่ยเก็บเศษเปลือกไข่ไปแลกเฟืองแดงก็ได้เห็นไหม Premium Refinement เห็นไหมมันได้ง่ายนะ มัน มันไม่ได้ยากเลยนะครับ ตอนนี้หมียังไม่ได้เข้ากล่องแมวเลยอะ ท่าทางจะยากอยู่เหมือนกันนะ รู้สึกของรางวัลมันจะตันแค่ แค่ แค่สิบห้าล้านหรือเปล่าอันเนี้ยหมีไม่แน่ใจเหมือนกันนะ แต่ว่าตอนนี้มันไม่ขึ้นแล้วนะ มันตันแค่สิบห้าล้านหรือเปล่า ที่รู้ๆตอนนี้หมียังไม่ได้ลงกล่องแมวเลยนะ <laughs> แม้แต่รางวัลที่สามก็ยังไม่ลงเลยนะ รางวัลหนึ่งรางวัลสองนี่ไม่ต้องพูดถึงเลย ลงยากอยู่เหมือนกันนะ แต่ว่าอันนี้มันแค่ร้อยโล พวกสุลต่านเขากดกันเป็นหมื่นโลอะ <laughs> หมีพูดแค่นี้ ยังไงยังไงเขาก็คุ้มอะ เพราะว่าสมมุติเราลงทุนเปิดไปหมื่นหมื่นแมวใช่ไหม เราไปลงกล่องกล่องแรกได้ มันก็ได้คืนมาแล้วล้านห้ากดรัวๆเลยสบายๆเลยนะ แต่คือที่หมีฟังมาเขาบอกว่าส่วนใหญ่จะลงแต่แมวกล่องสองกับกล่องสามนะครับ กล่องหนึ่งไม่ค่อยลงนะ ถ้ามันลงง่ายๆก็แย่ จริงๆถ้าลงกล่องสอง สิบห้าล้านก็ได้เจ็ดแสนห้านี่ก็คือสบายเลยนะ เจ็ดแสนห้ารูดแม่งทั้งคืนเลย นี่บัฟโฟเมตครับ Missing Stone โอ้ ใบกันแตกก็มีเห็นปะแต่อย่างมันจะเป็นของแบบ อ๋อช่วยทำให้เราเติบโตขึ้นด้วยนะครับ
Many stories can never end.
I've seen people often cry when someone's taken on. Someone got a reason but never really find the rhyme. But I met you here.
ที่แน่ๆร้อยโลหมีไม่มีลงแมวเลยอะไม่งั้นกูจะได้ต่อยาวๆแล้วเนี่ย
Very best. What is
อันนี้ตอนนี้ผลประกอบการคือได้เฟืองแดงมาสองแล้วนะร้อยโลคือหมีว่าเฟืองแดงมันออกง่ายมากคือเพื่อนๆอาจจะใช้โอกาสตอนนี้เปิดเฟืองแดงเนี่ยให้ตรงออฟสองออฟเลยก็ได้เพราะว่าเฟืองมันได้ง่ายนะเฟืองแดงได้ง่ายมากจากกิจกรรมนี้หมีหมดแล้วแหละ ยังไม่ลงแมวเลย เฮ้ยลงไอ้นี่ว่ะ นี่ กิสบ็อก อ๋อ แต่ของมันได้เยอะแล้วส่วนใหญ่ของมันจะได้แบบเกี่ยวกับการที่เออเราไอ้นี่ทั้งนั้นอะ โอ้โหเรียบร้อยครับหมีหมดแล้วหมีเปิดได้อีกรุ่นหนึ่งพอละ นะเฟืองทองมาอีกแล้วเฟืองแดงมากระจุยเลย หมีคิดว่าถ้าเกิดเพื่อนๆมีงบอะแล้วอยากจะเอ่ออัพไอ้กิจนี้มันมาเพื่ออัพพลังต่อสู้โดยตรงเลยก็สามารถลงทุนไปได้เลยครับหมื่นแมว กดไปเอาไปเด้งได้กล่องแรกอย่างเงี้ยได้หนึ่งล้านห้าอย่างเงี้ยเอาไปเด้งกล่องสองเจ็ดแสนห้าไปเด้งกล่องสามรางวัลศูนย์จุดห้าก็เจ็ดพันห้า อ่ะแค่นี้ครับจบไปสำหรับกิจกรรมนะครับหมีบอกเลยว่าคุ้มนะเป็นกิจกรรมที่คุ้มอ่ะก็บอกว่าคุ้มนะเออเพื่อนๆสามารถที่จะอัดหนักๆช่วงนี้ได้เลยสำหรับคนที่อยากพลังแบบพุ่งพล่านเลยนะ อ่ะต่อไปในส่วนโอดินครับแปด แปดทีมสุดท้ายนะอันนี้เดี๋ยวหมีขอพูดไปเลยเพราะว่าเดี๋ยวหมีต้องไปทำงานอื่นเยอะมากนะตอนนี้ทำทั้งหมดเก้าเกมนะครับ คือตอนนี้ต้องบอกว่าสี่วันนี้มีเกมเปิดใหม่ทุกวันเลยแล้วเขาจ้างหมีไปทำ เดี๋ยวหมีก็เลยขอแบบเป็นคลิปเดียวเพราะว่าเดี๋ยวหมีคงไม่ได้มาดูอีกนานเลยอะ
Well, everything's meant to
นี่รับรางวัลทายผลก็คือหมีทายถูกแทบหมดเลยนะหมีทายถูกแต่ว่าหมีไม่ได้ทำคอนเทนต์อันนี้เดี๋ยวเดี๋ยวหมีทำอ่ะเซโกติงกับ เอ แอล ที เอฟ สี่ นะครับผลการแข่งขันคือต้องบอกว่าคนไทยและอันนี้เป็นเซฟสี่เป็นตัวเต็งเซฟสี่เลยพวกโอเนะจังนี่ก็หมีจำได้ว่าเป็นยูทูบเบอร์นะ แต่หมีขออนุญาตเออเชียร์ฝั่งซ้ายแล้วกันนะเพราะว่าซ้ายเขาฟอนห้า ซ้ายฟอนห้า แล้วก็มีหัวหน้ากิวหมีชื่อคุณโคลอซอนแต่ว่าทำไมโดนเปลี่ยนลงมาหมีไม่รู้เหมือนกันว่ะ แต่ว่าคุณโคลอซอนก็ยังอยู่ในนี้แหละคุณโคลอซอนก็อยู่ในนี้แหละมั่นใจยังไงเขาก็ได้ลงอยู่แล้วนะคุณโคลอซอนนี่พลังเป็นรองแค่คุณ คุณซูเหลียงนะหรือจะเรียกคุณซูหรืออ่านว่าขงเบ้งก็ได้อันดับแรก จริงๆตอนนี้วิสามีความสำคัญกับเรื่องวอลมากนะจริงๆวิสานี่แบบเออถ้าเกิดเป็นสุลต่านแม่งมันมันคุมโซนอะในเสาดีมากปุ้งทีเดียวตายเป็นสิบถ้าสุลต่านเล่นแต่ถ้าวิสาแบบสายเติมน้อยก็เออตรงๆก็คือกากอะ อันนี้หมีก็ขอเชียร์ฝั่งคุณโคลาซอนแล้วกันนะฝั่งเออฟอนห้าแล้วกันนะครับแต่คือฟอนสี่ก็คนไทยหมดเลยนะคือหมีจะบอกว่ารอบนี้มันสูสีอะ อัน ถ้าเกิดเป็นในในในส่วนนี้นะ อันนี้หมีบอกจริงนะในในรอบนี้ใช่ไหมอันนี้หมีขอเชียร์เอ่อเซโกติงแล้วกันนะ เพราะอยู่ front ห้าเนี่ยคุณบีดออฟนี่ก็เนี่ยคนในกิว <laughs> คนที่หมีอยู่ในกิวทั้งนั้นเลยเนี่ย รู้จักทั้งนั้นเลยนะครับงั้นหมีเชียร์สุดตัวเลย แต่ว่าอย่างที่หมีบอกครับว่าเอออันนี้มันไม่แน่นอนเว้ย ถ้าเกิดเป็นในส่วนซีโกติงเนี่ยกับกับ เอเออหมีเรียก เอ โฟร์ แล้วกันอะ เอ โฟร์ เนี่ย คือโอกาสแพ้ชนะสูงทั้งคู่เลยครับ เพราะฉะนั้นถ้าเกิดเพื่อนๆอยากจะเชียร์ขวาก็ได้เชียร์ซ้ายก็ได้ แต่ว่าหมีเชียร์เซโกติงนะ เพราะว่าอย่างน้อยเขาก็อยู่ front ห้า เซฟเดียวกับหมีนะครับ ประมาณนี้นะ อ่ะต่อไปทางลิสกับทางออสโอ้โหนี่สูสีมาก อันนี้บอก <laughs> อันนี้ยากเลยว่ะ แต่ขอเชียร์ทางออสแล้วกันนะ เหตุผลเพราะว่าเออคนไทยที่พอรู้จักอยู่เยอะมากครับ ก็ให้ไปเลยแล้วกัน แต่คือมันก็ก้ำกึ่งกันนะดูดิห้าแสนแปดหกแสนโอ้แต่อ่ะมีคุณวินซ่าด้วย คุณวินซ่าก็อยู่นี่ว่ะเห็นไหม เอาหมีให้ทางออสแล้วกัน ทางออสน่าน่าจะชนะมากกว่า คือหมีจะบอกว่ารอบนี้มันมันตึงหมดเลยเว้ยมันสูสีหมดเลย มันไม่ได้แบบขาดเหมือนรอบ สิบหก ทีม สามสิบสอง ทีมถูกไหม เออต่อไปรีเจนรีเจนนี่คุณหมูหวานใช่ไหมคุณหมูเหมียวใช่ไหม ทางครูโอ้โหแม่งสูสีหมดเลยอ่ะแต่ว่าหมีหมีไม่แน่ใจว่าฝั่งขวานี่คนไทยหรือเปล่านะ แต่จำได้ว่าเขาบอกว่าคนไทยนะ เอาหมีเชียร์ซ้ายแล้วกัน หมีเชียร์ซ้ายอ่ะ ให้ไปเลยพันหนึ่ง อ่ะต่อไปทางโฮมกับทางไอ้นี่นะครับ ทางโฮมกับทางอะไรนะเนี่ยกิตตี้ไทยแลนด์เป็นคนไทยทั้งคู่เลยปะโฮมนี่ไม่แน่ใจเหมือนกันแต่เขาบอกว่าโฮมตอนนี้คือแรงสุดแล้วเห็นเขาบอกรวมตัวเทพๆอ่ะอยู่ในกิลอันนี้ดูไม่ยากจริงหมีพูดจริงๆนะหมีว่าฝั่งทางโฮมโอกาสชนะมากกว่าเอาหมีโฮมแล้วกันอ่ะ
Sky beneath to sea, hiding in a space
อ่ะแค่นี้ครับ อันนี้คือเป็นการทายผลของหมีนะ เพื่อนๆจะลองมาตามก็ได้ ลองมาฟังแล้วลองทำตามก็ได้ มีรับประกันครับเชื่อหมีชนะ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลย แพ้เปล่าไม่รู้นะ <laughs> แต่แต่แต่ที่แล้วมาที่ที่หมีทายผลส่วนใหญ่ก็ ทายสิบไปก็ได้สักแปดทักเก้าอ่ะ อ่ะเผื่อหมีจะช่วยผู้เล่นได้ไม่มากก็น้อยนะครับเผื่อลองฟังหมีลองไปลองทำตามดูก็ได้นะครับ ส่วนกิจกรรม Performance สมบัติเนี่ยคุ้ม แต่ว่ามันมันมันเต็มแค่สิบห้าล้านรู้สึกมันไม่ขึ้นแล้ว เพราะว่าถ้าเกิดรางวัลมันเกินสิบห้าล้านไป มันจะได้เยอะเกินไปหรือเปล่าใช่ไหมสมมติถ้าเกิดมันไม่มีแคมแม็กอย่างเงี้ยมันสามสิบล้านใช่ไหม ถ้ามันสามสิบล้านเนี่ยเราเปิดได้รางวัลที่หนึ่งเนี่ย สิบเปอร์เซ็นต์ ใช่ไหมก็คือโอ้โหสามล้านแมวเลยมันก็เกินไปใช่ไหมเขาเลยแบบอาจจะจำกัดรางวัลที่หนึ่งแค่ หนึ่งจุดห้า นะครับ อ่ะเผื่อคลิปนี้มีจะมีประโยชน์กับผู้เล่นไม่มากก็น้อยนะครับแล้วเจอกันนะครับขอรบกวนเพื่อนๆนิดนึงนะครับตอนนี้ช่อง Luckybear เปิดระบบ Super Thanks แล้วนะครับเพราะว่าขอบคุณนะอ่านี่คือราคาในมือถือนะครับก็จะมีตั้งหกสิบเก้าแต่ว่าราคาในคอมเนี่ยมันจะมีสี่สิบบาทด้วยนะครับซึ่งมันก็ไม่ได้แพงนะครับ อ่ะอันนี้ก็คือพอเพื่อนๆ donate มาเสร็จไหมครับ มันจะอยู่ชื่อใต้คอมเมนต์เลยครับในคลิปนั้นนะ อันนี้ก็คือ top donate ของหมีครับ คือใครที่มา donate ให้หมีเนี่ยหมีจะจดยอดไว้หมด และถ้าเกิดสมมุติ จะติดเนี่ยแค่ top donate ทั้งหมด หก คน ก็คืออย่างคุณเอกเคแซเนี่ยเขาอยู่อันดับ หก ใช่ไหมครับ หนึ่งพัน บาทเนี่ยสมมติถ้าเกิดมีใครมา donate ให้หมี ยอดสะสมเกิน หนึ่งพัน บาทหมีก็จะขึ้นมาที่อันดับ หก แทนคุณเอกเคแซนะครับ ซึ่งตอนนี้หมีทำทั้งหมด เจ็ด เกม แล้วอนาคตมีเกมเปิดใหม่หมีก็ทำเรื่อยๆนะครับ แล้ว top donate มันจะขึ้นทุกคลิปของหมีเลย เพราะฉะนั้นเกิดใครอยากจะมาติดชื่อ top donate แล้วขึ้นชื่อหมีทุกเกมก็มา donate ได้นะครับ อ่างั้นก็ขอบคุณเพื่อนๆมากนะครับที่อุตส่าห์สนับสนุนช่อง Luckybear นะครับ